วันนี้เราจะมาบอกวิธีการฟักไข่นะคะ ฟักไข่ยังไง เป็นวิธีที่ถูกต้องนะคะ อันนี้เราก็เอาถาดไข่หอยมาเลย แล้วก็เตรียมน้ำมา1กะละมัง อันนี้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นตะแกรงพัดลมที่ว่าเราต้องใช้งานนะคะ อันนี้ของเราจะมีเตรียมไว้ฟักอยู่แล้ว วิธีการก็คือหยิบไข่นะคะ แล้วก็วางบนตะแกรงพัดลมอย่างนี้ อันนี้ก็หยิบวางนะคะ วิธีการวางอันนี้จะบอกว่าให้หงายขึ้นนะคะ แล้วเอาด้านไข่เนี่ยคว่ำลง แล้วก็เอาทางด้านเรียบเนี่ยหงายขึ้น แล้วก็วางนะคะ วิธีการนี้ก็คือจะทำให้เวลาที่ว่าตัวหอยตัวเล็กๆออกจากไข่อ่ะ เขาจะหล่นลงน้ำได้เลยก็คือว่าจะหล่นลงน้ำแบบสะดวก เพราะว่าด้านไข่จะอยู่ทางด้านน้ำอยู่แล้วนะคะ อันนี้เราก็ค่อยๆหยิบวางจนเต็มตะแกรงนะคะ ทีนี้เราจะมาบอกเหตุผลกันว่าทำไมเราถึงได้เอาไข่หอยทางด้านนี้ลงน้ำนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาอะหล่นลงน้ำได้สะดวกนะคะ หลังจากเราวางไว้ในตะแกรงฟักนี่นะคะ 2-3 วันตัวหอยก็จะหล่นลงน้ำนะคะ ก็จะออกจากไข่แล้วก็หล่นลงน้ำไป ทีนี้เราก็จะมาดูกันค่ะว่าหอยตัวเล็กที่หล่นลงน้ำเนี่ย เขาจะเป็นยังไงกัน นี่นะคะเคยยังบอก อยู่ในกระมังนะคะ ตัวเขาเล็กมาก เดี๋ยวให้ดูถ่ายให้ดูใกล้ๆ ตัวเล็กมากจริงๆ ตัวเท่าเม็ดทรายได้เลยนะคะที่เห็นตัวเล็กๆลงในน้ำเนี่ยก็ถือว่าเราฟักสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะเกาะอยู่กับสาหร่ายหางกระรอกนี่ ค่ะ วันนี้ก็ได้เรียนรู้วิธีการฟักไข่หอยเชอรี่สีทองจากฟาร์มเราไปแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ และจะมาบอกวิธีการเลี้ยงอย่างละเอียดเลยค่ะ จากประสบการณ์จริงของฟาร์มเราเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ